สวัสดีครับ อยู่กับผม Kim and Game วันนี้ผมจะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้ เออ map ฮีโร่อินฟินิตี้ map ฮีโร่อินฟินิตี้ กดวิ่งเลย อืม เป็น map ที่มีความรุนแรงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ฮือแหลก ก็เพิ่งฝึกเล่นมาแบบสองสามวันที่ผ่านมา จะมาตามหาพวกนักเลงกันนะไม่รู้ แบบในบราซิลหรือเปล่าแบบนักเลงเยอะมาก แก๊งแบบมันเป็นแก๊ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มี แบบที่สนุกอยู่ แล้วก็เล่นเพลินๆสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่เขาเล่นทอกันเพราะเขาทอ damage แรง เสียงก็ เก่าแล้ว ปกติอัดแต่ดอสิ บางคลิปมันก็หายเองไปเลยอะ อัดไปแล้วแบบจะหายก็เลยไม่ได้ ลง คลิป ยาวๆบ่อย เออ